ดาราสาว
ได้ละ
ครับอ่ะว่ายังไงนะพี่
เปิดเลยครับแม่ตี
อ่าในที่สุดตารางก็ออกมาแล้วว่าเขาดาวน์
อ้าว
เราก็ควงคู่บิวกิ้นนับถอยหลังกันไป
นั่นน่ะสิพี่เนี่ยเซอร์ไพรส์มากพี่พี่ไม่รู้มาก่อนเลยคือรู้พร้อมทุกคนเลย
พี่เป็นนักแสดงด้วยนะตอนแรกตอนนี้ไม่ไม่เชื่อแล้วเนี่ย
อ่า
อ๋อโอเค ก็เป็นเขาดาวพร้อมบิวกิ้นครับ
อืม
สองที่เหมือนเดิมเลยเหมือนปีที่แล้วเลย
อืม
เขาดาวกับเธออีกแล้ว
อ่าปีนี้เป็นไงฮะนัดแนะกันยังไงฮะเรื่องคิวซ้อมเรื่องเพลงที่จะโชว์นั่นโน่นนี่อ่ะ
ก็เดี๋ยวบิวกิ้นเขาก็จะกลับมาครับผมพอกลับมาเขาก็ลุยงานเยอะมากๆเลยเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนแบบพอเขา
อืม
off งานไปพอกลับมาก็ต้องแบบทำงานเยอะมากแต่ว่าเราก็พยายาม manage คิวให้ได้แบบ
อืม
เจอกันเยอะที่สุดครับผม
อ่า แสดงว่ากิ้นกลับมาก่อนปีใหม่
ใช่ครับ
แต่เรื่องคิวเพลงเรื่องอะไรเพลงที่จะซ้อมด้วยกันจะต้องนัดแนะกันยังไงฮะ
ก็คุยกันผ่านมันก็จะมีแชทไลน์กลุ่มอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
ที่แบบว่าเราคุยกันตลอดว่าแบบเออเราจะร้องเพลงอะไรเธออยากร้องเพลงอะไรเธอไม่อยากร้องเพลงอะไรอะไรอย่าง
อืม อืมอืม
จริงๆพอไม่ได้เจอตัวเป็นๆแล้วมันจะต้องมีแบบว่าคุยกันแบบเฮ้ยเธอต้องยังไงหรือว่ายังไงหรือ
เงี้ยครับ
อ่า
ว่าต่อติดเลย
พี่ว่าไม่น่าต้องคุยแล้วนะพี่
อ่ารู้แล้วว่าเขาจะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวเราเราเป็นคนเลือกให้เลย
เราก็เดาได้อยู่นิดหน่อย
อ่า
เอ่อหรือว่ามันต้องไปเริ่มจากที่สิงคโปร์ก่อนเพราะมันต้องมีงานที่สิงคโปร์
เออเอออ่าใช่
ใช่เดี๋ยวมีงานที่สิงคโปร์เป็นเขาดาวน์ที่สิงคโปร์ครับผมแล้วก็กลับมาที่ไอคอนสยามที่นี่แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งครับ
คือโปรก่อนใช่
อืมเขาเขามาอยู่กี่วันเขากลับมากี่ที
เขากลับมาน่าจะสักพักเลยนะครับเพราะว่าต้องมีเอ่อถ่ายโปรโมทของหนังที่จะ on ปีหน้าด้วย
อ่า
ครับผมซองแดงแต่งผีที่เล่นด้วยกันครับ
อืมพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งที่ไปออกรายการกับหมอกร
ครับ
เป็นยังไงบ้างตกลงใครเขินใคร
หนูเขินเขานิดนึง เพราะว่าเขาแบบเข้ามาเล่นเราไม่คิดไงว่าเขาจะเข้ามาเล่น
อ่า
เออแต่เราก็พุ่งไปจ้องตาเขาเลยนะ
มันเป็นบีฟจากทางรายการเขาบอกให้หนูแบบว่าทำตัวแบบแก่นซ่า
อ่า
โอ้โห
หนูทำไม่เป็น
อ่า
เหรอ
ไม่เป็นเลย
โอ้ยนาตาลาปีหน้าแน่นอน
โอเค
<laughs>
คือหนูทำไม่เป็นแล้วเขาก็บอกว่าแบบพี่ๆแบบวันนี้พี่ขอจริงๆหนูว่าอ๋อก็ได้พี่อย่างงี้
อืม อืม
คือตอนแรกก็ฝืนใจหนูมากแต่แบบหนูเห็นว่าแบบพี่ก้อยพี่นัตตี้พี่ดรีมอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ รุ่นพี่เราสนิทก็เลยทำให้ครับ
อ่า
อืมจริงๆเราเป็นคนเลือกเขาหรือว่าเพราะมันต้องเป็นคนเลือกใช่ไหม
เพราะเป็นคนเลือกคือเบิร์นเอ่อวันก่อนหน้าที่จะถ่ายรายการนะครับสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์มีโอกาสได้เจอน้องพอดีก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องก็น่ารักดีเลยออกมาแบบมาออกรายการด้วยกันก็อาจจะมีแบบเคมีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงเราได้คุยกันก่อนไหมว่าเออเดี๋ยวจะต้องมาออกรายการด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยนะครับก็ก็ก็ส่งไปว่าแบบเออเดี๋ยวจะมาออกรายการด้วยกันนะโอเคไหมอะไรอย่างงี้
เออ อืม
ฝากติดตามหนังปีหน้าของเรา
แต่เดี๋ยว
ได้ครับ
เพื่อนก่อนไปออกรายการเราผอมเขาแซวว่าเราผอมไปหน้าเหมือนเลยนะ
หน้าเหมือนจิ้งจก
เออทำไมคะทำไมเราว่าเราอย่างนั้น
นั่นน่ะสิพี่
เออ
เขาก็บอกว่าแบบเขาก็แซวเราวิดีโอคอลไปบอกว่า
อ่า
ไม่อยากคุยกับจิ้งจก
อ่า
เขาพูดอย่างนี้
อ่าเรื่องหนึ่งด้วย
อะไรนะ
เออเรื่อง
ไม่เป็นไรเราเป็นจิ้งจกที่น่ารัก
อ่าแล้วถามเขาไม่ทำไมเรามองเขา image ภาพเราเอ้ยหน้าผอมแล้วเหมือนจิ้งจก
พี่โดนกระทำตลอดพี่
อ่า
คือเนี่ยจะปลายปีแล้วแล้ว คือยังโดนทำร้ายอยู่เลย
อ่า เหมือนเหมือนเขาไม่อยากให้เราผอมปะ
นั่นน่ะสิ
เออแสดงว่าเขา
ทำไมอ่ะ
เออเขา
หาเขาอาจจะเป็นห่วง
อ่า
แต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วงนี้แบบน้ำหนักลดลงนิดนึง
อือหือ ต้องต้อง take เพิ่มขึ้นมาไหมหลังจากที่เขาทักแล้วว่า
พี่หวานเจี๊ยบย่างกิน
<laughs> ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาไหมพีเพราะว่าหลังจากที่เขาทักว่าเอ้ยเราผอมไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันก็อยู่ในอยู่ใน plan นี่แหละครับผมบางทีแบบตั้งใจด้วยแหละตั้งใจให้แบบว่าเราก็มี
อืม มี
เหมือนเรามีงานที่เราต้องถ่ายใช่ครับผมก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักมานิดนึงก็เดี๋ยวจะกลับไปเหมือนเดิม
งานที่ต้องทำ อ่า อ่าแล้วตัวเขาเราเป็นไงบ้างตอนนี้น้ำหนักขึ้นหรือลงหรือ
น่าจะขึ้นนะฮะดูจากว่าเออใบหน้านิดหน่อย
อ่า อ่าอืม
อะไรนะฮะ
นี่เหรอ
พี่ไม่รอเขาหรอกพี่มีแต่เขารอพี่
เออ
อย่างน้อยพี่ก็เป็นจิ้งจกที่น่ารักละกัน
เอออ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ไหนกล้องแดงอ่ะ
โอ้ยพี่จะมองเห็นไหมเนี่ย
เอามือถือ
เอาไหมเรียกไหม
ครับผมหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง อีกทีนึงครับผม